ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกภาคเจ็ดหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเรื่องปริชิณณพราหมณบุตร เรื่องนี้ ฝากให้ผู้ศึกษาทุกท่านครับ ไปแปลตั้งแต่ต้นเรื่องมา โดยเฉพาะกลางๆเรื่องมีการวิธีการแบ่งสมบัติให้กับลูกด้วย ทำไมผมถึงให้แปลเพราะว่ามันมีธรรมะ วิธีการ ใช้ชีวิตแบบชาวโลกมีธรรมะซ่อนอยู่ในนั้น การสร้างที่พึ่งให้กับตัวเองผมไม่แปลทั้งหมดเพราะว่าคอนเซปต์ของผมก็คือว่าผมเน้นแปลคาถาแก้อรรถเป็นหลัก เพื่อคลายข้อสงสัย ให้กับผู้ที่เรียนด้วยตัวเองครับหาศัพท์ไม่เจอแต่ท้องเรื่องเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็สามารถที่จะหาศัพท์เจอได้ ผมก็เลยเน้นคาถาแก้อรรถคาถาแก้อรรถเห็นไหมครับในทุกๆเรื่องที่ผ่านมาผมก็เน้นคาถาแก้อรรถ บางเรื่องที่ผมแปลท้องเรื่องไว้ด้วยเพราะว่า ดูแล้วมันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นข้อสอบบาลีสนามหลวง แล้วตรงนี้ครับ ตรงนี้เนื้อหา เนื้อหาข้างบนตั้งแต่ต้นเรื่องมา น่าสนใจมากเลยครับขอให้แปลฮะย้ำแล้วย้ำอีกผมขอให้แปลไอ้ตรงนี้ผมต้องการแปลแค่คาถาแค่นั้นเองแต่เนื้อเรื่องที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันอยู่เนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นเรื่องเป็นต้นมาน่าจะลงจบตรงนี้พอดีคือหน้าฝั่งทางด้านซ้ายมือผมไม่ได้ถือหนังสือไว้ด้วยนะ ก็เลยไม่รู้ฮะ ตั้งแต่ซ้ายมือมา น่าสนใจมากครับ อ่ะ เราก็มาเข้าจุดที่ อ่าผมได้เตรียมเอาไว้ก็คือวุตตังปิเจตังตรงนี้ครับ ใน เรื่องอัตโนวัตถุ มีวุตตันเหตังตัถะมา วุตตังเหตังตัถะมาครับอัตโนวัตถุ แล้วพอมาตรงนี้นะฮะ มันมีวุตตัมปิเจตังจริงๆก็คือแบบเดียวกันเลยครับ มันอยู่ที่ว่า เขาจะให้เราแปลอย่างไรนั่นเองครับ อย่างตัวนี้จะ จริงอยู่ เอตังวัจนัง อันว่าคำนั่น นะอิติว่าอัตโขครั้งนั้นแล พราหมณมหาสาโล อันว่าพราหมณ์ผู้มหาศาล อัญญตโรคนใดคนหนึ่ง ลูโข ผู้เศร้าหมอง ลูขะปาวุระโน ผู้ มีผ้าเป็นเครื่องปกปิดอันเศร้าหมองนะ ลูขะเนี่ยครับปะวุรโน ผู้มีผ้าเป็นเครื่องปกปิดอันเศร้าหมอง ถ้าเกิดว่าแปลไม่ได้ ก็แปลว่า ผู้นุ่งห่มผ้าอันเศร้าหมอง ก็ได้ครับนะผู้นุ่งห่มผ้าอันเศร้าหมองก็ได้ เสร็จแล้วต่อไปพระควา อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า วิหารติย่อมประทับอยู่ เยนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศใด คือตรงนี้ท่านจะใช้วสติแบบที่เคยแปลมาหรือวิหารติก็ได้ แต่ที่ใช้วิหารติเพราะเป็นพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าท่านจะใช้เป็นวิหารตินะครับ เยนะทิสาภาเคนะ ทับเรียนประโยคหนึ่งสองมาแบบเข้มๆประโยคแบบนี้ก็เป็นอะไรที่แปลง่ายละ พระควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าวิหารติย่อมประทับอยู่ เยนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศใด อุปสังกมิเข้าไปเฝ้าแล้วเตนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศนั้น ทีนี้เนี่ย ไอ้ตัวนี้คือประโยคยะที่มันแทรกเข้ามาเฉยๆนะท่าน ประโยคยะที่มันแทรกเข้ามาเฉยๆ ตั้งแต่อัตโขมาจนถึงเนี่ยพรามโน แล้วมาถึงเตนุปสังกมิอุปสังกมินี้คือกิริยาคุมภาคของ พรามณมหาสาโลครับเพราะยะมันแทรกเข้ามาเฉยๆไม่ได้มีอะไรนะฮะ อ่ะอิติดังนี้ มายาอันราวุตตังปิแม้กล่าวแล้ว หรือว่าอันพระธรรมสังคาหกาจารย์แม้กล่าวแล้วนะก็ได้ครับ แต่ต้องขึ้นมานะไม่ขึ้นมาเนี่ยท่านเสียนะครับ เสียปอด้วยนะไม่ใช่เสียธรรมดา เสียปอด้วยสัทธา อันว่าพระศาสดา กัตตวาทรงกระทำแล้วปฏิสันถารังซึ่งปฏิสันฐานสัทธิงกับเตนะภิกขุนาด้วยภิกษุนั้น นิสินเนนะผู้นั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดแห่งหนึ่ง เอตทโวจะครับเอตังกับอโวจะนะอโวจะ ได้ตรัสแล้วเอตังวจนังซึ่งพระดำรัสนั่นอิติว่าพระมณะดูก่อนพราหมณ์ตวังอันว่าเธอ ลูโข เป็นผู้เศร้าหมองลูขะปาวุระโนเป็นผู้นุ่งห่มซึ่งผ้าอันเศร้าหมองอสิย่อมเป็นกิงนุโขเพราะเหตุไรหนอแลอิติดังนี้ พระมโนอันว่าพราหมณ์ อาหากราบทูลแล้วอิติว่าโคตมะโพโคตมะข้าแต่พระโคดมผู้เจริญปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายจัตตาโรสีเมของข้าพระองค์อัตถิมีอยู่อิทธาเนในที่นี้ เสร็จแล้วก็ เตปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้น มัง ทาเรหิสังปุจฉา ทาเรหิสังปุจฉา ผู้อันทาระทั้งหลายยุยงแล้วเนี่ยครับบุตรชายพอโตขึ้นไปมีเมียก็จะเชื่อเมียมากกว่าเชื่อพ่อเชื่อแม่นะเนี่ยทาเรหิสังปุจฉา ผู้อัน ทาระทั้งหลาย ยุยงแล้ว มังยังเรานิกขาเมนติย่อมให้ออกคราจากเรือนก็คือไล่พ่อออกจากเรือน ลูกสะใภ้ ไม่แฮปปี้พ่อตาแม่ยาย ก็ยุยงให้ผัวนำพ่อตาแม่ยายนั้น ออกจากบ้านเอาไปให้คนอื่นก็คือให้พี่น้องคนอื่นเลี้ยงนะ อิติดังนี้ระวังนินิกขาเมนติเป็นเหตุกตุวาจกนะครับ อ้าวต่อไป สัทธาอันว่าพระศาสดา สัทธาอันว่าพระศาสดา อาหะเข้าเลขในที่ที่อิตินี้นะครับอิติ ข้างล่าง ที่เป็นคาถา อาหะตรัสแล้วอิติว่า พรามณะดูก่อนพราหมณ์ แต่นหิถ้าอย่างนั้น ตวังอันว่าท่าน ปริยาปุนิตวา เล่าเรียนแล้ว อิมาคาถาโยซึ่งคาถาทั้งหลายเหล่านี้ เสร็จแล้วปั๊บเป็นประโยคแทรกนะฮะ มหาชนะกาเยครั้นเมื่อหมู่แห่งมหาชน สันนิปติเตประชุมพร้อมกันแล้วสภายังในสภา ปุตเตสุครั้นเมื่อบุตรทั้งหลายนิสินเนสุนั่งแล้ว เนี่ยครับภาษะ เป็น เป็นกิริยาคุมภาคของตะวังฮะ เป็นกิริยาคุมภาคของตะวังนะครับ เนี่ยภาษะระวังให้ดีด้วย นะนี่คือแผนของพระพุทธเจ้านะภาษะจงกล่าว เปิดเลขในจากข้างล่างนี้ครับอิติว่า ฉะนั้นอิติตัวเนี้ยตรงเนี้ยมีอิติอยู่สองตัว นะมีอิติอยู่สองตัวครับตอนนี้อิติว่า อหัง อหังอันว่าข้าพเจ้า นันทิสัง จักเพลิดเพลิน เยหิปุตเตหิด้วยบุตรทั้งหลายเหล่าใด เยหิปุตเตหิด้วยบุตรทั้งหลายเหล่าใดชาเตหิผู้เกิดแล้วหรือจะแปลว่าด้วยบุตรทั้งหลายผู้เกิดแล้วเหล่าใด นี้ก็ได้ครับ ง่ายกว่านะ ไอ้สำคัญคือนันทิสังมองยังไงก็มองไม่ออกว่า นี่คือ อ่านี่คือกิริยาคุมภาคมองมันมองยากครับ แล้วแปลว่ายังไงนะฮะแปลว่าจักด้วยนะสะสาสะสังสุ สะสาสะสังสุเนี่ยแปลว่าจัก เพลิดเพลินแล้ว ต้องจักเพลิดเพลินแล้วนี่ อันว่าเราจักเพลิดเพลินแล้วด้วยบุตรทั้งหลายผู้เกิดแล้วเหล่าใด และอย่าลืมนะฮะ จะด้วย แล้วประโยคยะต่อไปครับประโยคยะต่อไปภวังภวังกับอิจฉิอิจฉิสังครับ อาหังอันว่าเรา อิจฉิสังจัก ปรารถนาแล้วภวังซึ่งความเจริญเยสังปุตตานังแก่บุตรทั้งหลายเหล่าใด ด้วย จะรวบภาคครับ จะสองศัพท์รวบภาคนะฮะ เตปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้น ทาเรหิสังปุจฉา ผู้อันทาระทั้งหลายยุยงแล้ว วาเรนตุ วาเรนติ ย่อมรุกราน มังซึ่งเรา แล้วก็ ต่อไปนะเนี่ยสูกรัง แปลยากครับ แล้วไม่มีไม่มีแก้อัดให้เราดูด้วยนะ แปลยากครับ วาเรนติแปลว่าย่อมระรานนะครับ สาวะสูกรังสา สานี่ก็คือสาหมาครับ สูกรังสา วาเรนตีอิวะ ขึ้นมาวาเรน ตี อิวะ เพียงดัง นะสาอันว่าสุนัขวาเรนตี ระรานอยู่สูกรังซึ่งสุกร กิระได้ยินว่า เตปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้น อสันตาเป็นอสัตตบุรุษ ชัมมา เป็นคนเลว แล้วก็หุตวาเป็น ภาสเร ย่อมเรียก มังซึ่งข้าพเจ้าอิติว่า ตาตะ ตาตะข้าแต่พ่อ ตาตะข้าแต่พ่อดังนี้โอ้โห นะมันเป็นมันเป็นประโยค มันเป็นประโยคใน ชาดกครับมันก็เลยแปลยากครับ ยากยังไงเราก็ต้องแปลล่ะครับ อ้าวต่อไปนะครับ ประโยคต่อไปนะครับประโยคต่อไป เตปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้น รักษาคืออันว่ารากสดตัวนี้แปลว่าคืออันว่าครับ นะ คือ อันว่ารากสด บุตตารูเปนะโดยรูปแห่งบุตร ชหันติย่อมละทิ้ง วะโยคตัง ชหันติย่อมละทิ้ง ขึ้นมาครับมังซึ่งข้าพเจ้าวโยคตังผู้ผ่านวัยไปแล้วหรือผู้ถึงแล้วซึ่งวัย หรือผู้ถึงแล้วซึ่งความเสื่อมมาจากคำว่าคตะครับแล้วก็วยะแปลว่าวัย ผู้ถึงแล้วซึ่งความเสื่อม ต่อไปนะฮะ อัตโส อันว่ามา ชินโน อัตโสอันว่าม้าชินโนตัวแก่แล้ว นิโพโค ตัวมีอันใช้สอยออกแล้ว สามินา สามินานะครับ อันเจ้าของอุปนิยตินำออกอยู่ ขาธนา จาก จากหญ้าอันสัตว์พึงเคี้ยวกินไอ้ขาธนาเนี่ยนะฮะ ศัพท์เดียวเนี่ยครับ ขาธนาคือจากการเคี้ยวกินนะแต่ขึ้นมาครับจากหญ้า อันสัตว์พึงเคี้ยวกินโอ้โห แปลไปแล้วเนี่ย หนึ่งรอบ กลับมาดูซ้ำอีกทีหนึ่ง โอ้แปลว่าอะไรไม่รู้ครับ ที่สำคัญนะคืออุปนิยตินะ เอ่อยะถาฉันใดนะมียะถาด้วยครับตัวหนึ่ง ยะถายะถาเห็นแวบๆอยู่ไหนไม่รู้ ผมเห็นแวบๆนะ อ่ะไม่เป็นไรก็ผมพิมพ์ใส่ตรงนี้ก็แล้วกัน ยะถาฉันใดครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ปิตา อ่านว่าบิดา ปุตตานังของบุตรทั้งหลายเตสังเหล่านั้น ยากครับมันไม่มีตัวเทียบเลยครับ ปิตาอันว่าบิดา ปุตตานังของบุตรทั้งหลายเตสังเหล่านั้น พาลานังปิ แม้ ผู้พาล เถโร เอ่อ เถโรคืออะไรอ่ะ เถโรผู้เฒ่า ภิกขติย่อมขอ ปรคาเรสุ ในเรือนของบุคคลอื่นทั้งหลายนะ ในเรือนของบุคคลอื่นทั้งหลาย แล้วก็เอวังฉันนั้น เอวังก็ไม่มีให้เห็น ต้องขึ้นมาเองอีกโอ้โหยะถาก็ ยะถามันน่าจะอยู่ข้างบนนะผมหาไม่เจอเมื่อกี้อ๋อนี่นี่นี่ไอ้ไม่ใช่ เนี่ยผมหาไม่เจอนะว่ายะถามันอยู่ตรงไหน นะก็สรุปแล้วก็พิมพ์ไว้นี่เอวังก็หาไม่เจออีกครับว่ามันอยู่ตรงไหนโอ้โห number one เลยครับแปลยากเลยฮะ กลายเป็นแปลยากเลยครับ อ่ะมาแปลต่อไปนะครับ มามาแปลต่อไป ตัวนี้เป็นประโยคยะประโยคตะนะครับจากก็ ปุตตาอันว่า บุตรทั้งหลาย อนัสวา เป็นผู้ อนัสวาเป็นผู้ไม่ฟังตามนะครับเป็นผู้ไม่ฟังตาม โหติย่อมเป็น อย่างใด เอาใหม่นะจะ ก็ปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายอานัสวา เป็นผู้ไม่ฟังตาม โหนติย่อมเป็นอย่างใดยังตัวนี้เป็นกิริยาปรามาส นานมากครับที่ นานแล้วนะฮะที่ ไม่เจอยังที่เป็นกิริยาปรามาสแบบนี้ คำว่ายังกิริยาปรามาสคือมันเป็น มันเป็นวิเศษณะทางประโยคมันแปลตัวสุดท้ายของประโยคครับ แปลแปลตัวสุดท้ายของประโยคมันก็เลยแปลยากนะอันว่าบุตรทั้งหลายเป็นผู้ อ่าเป็นผู้ไม่ฟังตามโหนติย่อมเป็นอย่างใด ทันโด กีระได้ยินว่า ทันโดอันว่าไม้เท้า ทันโดอันว่าไม้เท้า เมของข้าพเจ้า ไสโย เป็นสภาพประเสริฐกว่า แล้วก็เตหิปุตเตหิกว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้น โหติย่อมเป็น ต่อไปครับจันทังปิ แม้อันว่าไม้เท้า ขออภัย หิเพราะว่า หิเพราะว่าทันโดอันว่าไม้เท้าครับ ขึ้นมาฮะ หิเพราะว่า ทันโดอันว่าไม้เท้า วาเรติย่อมห้าม โคนังซึ่งโคจันทังปิแม้อันดุร้ายอโถอหนึ่ง อะโถอะโถอะหนึ่ง เสร็จแล้วขึ้นมาอีกเหมือนเดิมครับเหมือนกับประโยคหน้าครับคือมันมันมันยากนะ ยากจริงๆครับ ทันโดอันว่าไม้เท้าวาเรติย่อมห้าม ขึ้นมาเหมือนประโยคหน้าครับ กุกุรังซึ่งสุนัขจันดังปิแม้อันดุร้าย แล้วก็ อันหนึ่ง จัน ทันโด อันว่าไม้เท้า โหติย่อมมีปุเร ในเบื้องหน้า อันธการเรในที่มืด นะทันโดอันว่าไม้เท้าโหติย่อมมีปุเรในเบื้องหน้าอันธการเร ในที่มืด เสร็จแล้วยังต่ออีกครับเนี่ยสรรเสริญไม้เท้านะ ทันโดอันว่าไม้เท้า โหติ ทันโดอันว่าไม้เท้า ตัว คาทังเอทตินะ คาทัง คาทังเอทติ เอทติ ย่อมถึง คาทางซึ่งอันอย่างลงคัมภีเร อุทเก ในน้ำอันลึก ในน้ำอันลึกนะครับ แล้วก็ มหัลโกอันว่าคนแก่มาทิโส มหัลละโก อันว่าคนแก่ผู้เช่นกับด้วยข้าพเจ้า คาลิตวาพเลิศแล้วเอาพลาดแล้วพลาดพลาดคือลื่นครับคาลิตวาคือลื่นแล้วพเลิศแล้วครับ ปฏิทติ ย่อมกลับยืนได้อานุภาเวนะด้วยอานุภาพทันดัสสะแห่งไม้เท้าอิติดังนี้อิติดังนี้อันนี้คือคาถาที่ พระพุทธเจ้าให้กับพราหมณ์ แล้วพราหมณ์ก็เอาคาถาตัวนี้ไปประกาศ ในท่ามกลางของ การประชุมนะประชุมรัฐสภาหรือว่าประชุมชาวบ้านนั่นแหละ ว่ามีลูกแล้วลูกไม่เลี้ยงไม้เท้า ไม้ไม้ไม้เท้ายังดีกว่าลูกเต้าอกตัญญูเพราะว่าดูสิครับไม้เท้า มีประโยชน์เยอะมากเลยครับ มีประโยชน์อย่างไร ไม้เท้าตีโคก็ได้ตีวัวก็ได้ครับ ไม้เท้าตีหมาที่มันดุดุก็ได้ ไม้เท้าเวลาลุกเดินไปในที่มืด ก็ เอาไม้เท้าเนี่ยค้ำค้ำไปข้างหน้ายังได้เลยครับ แล้วไม้เท้าเนี่ย ตอนที่ข้ามลงไปในน้ำก็เอาไม้เท้ายังน้ำดูก็ได้คาทางเอทติ แล้วก็ยังบอกอานิสงส์ของไม้เท้าด้วยนะว่า คนแก่แบบข้าพเจ้าเนี่ย พอพลาดล้มลงไปกลับยืนมาได้ ก็เพราะว่ามีไม้เท้าประคองไม้เท้านะค้ำไม้เท้าขึ้นมาอันนี้ คือข้อความที่ ข้อความที่พระพุทธเจ้า ได้ประทาน ให้กับพราหมณ์ ได้ไปพูดในที่ประชุมนะ ได้ไปพูดในที่กลางประชุม ก็ฝากเอาไว้นะครับอย่างที่ผมบอกในเบื้องต้นว่า ในประโยคนี้เนี่ย ขอให้ท่าน ไปแปลตั้งแต่ต้นเรื่องมา หรือจะแปลมาทะลุจนถึงท้ายเรื่องก็ได้ครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการกตัญญูต่อบุพการีชน เป็นการสร้างความ กตัญญูกตเวที ให้แก่บุพการีชน เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ครับว่าต้อง หรือควรที่จะไปแปลอย่างมากๆนะครับควรที่จะไปแปลอย่างมากๆอย่าทิ้งเอาไว้ อ่านะครับก็ จบไปแบบกระท่อนกระแท่นเลยครับเก่งนี้ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะครับสักสิบห้านาทีครับ พักสิบห้านาทีประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า มา อีกรอบหนึ่งครับนี่